สวัสดีครับนักเรียนทุกคนทุกท่านครับ บทเรียน ออนไลน์ บทที่7นะครับบทนี้เป็นบทที่7ต่อเนื่องจากบทที่6นะครับบทที่7นี้ นะครับนำเสนอโดยศูนย์ศึกษาภาษาอังกฤษธรรมชาตินะครับวัดวรจรรยาวาสครับเรายังคงให้ความรู้ เกี่ยวกับ ไวรัสโคโรนานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราควรจะรู้นะครับวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย และก็เราจะได้ความรู้เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสด้วยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่7ครับ ชุดนี้เราจะมาดูความเป็นมาประวัตินะครับเรื่อง ไวรัสโคโรนานะครับแล้วก็จะมีโรคก่อนหน้านี้ โรคเมิร์สนะครับเมิร์สโควีแล้วก็โรคซาร์สนะครับ โรคซาร์สโควีเนี่ยมันต่างกันอย่างไรและมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ ข้อมูลนี้เอามาจากองค์การอนามัยโลกนะครับ นั่นเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากครับ World Health Organization องค์การอนามัยโลกนะครับ Coronavirus Coronaviruses CoV are a large family of viruses that cause illness ranging from the common cold to more severe diseases such as Middle East Respiratory Syndrome MERS-CoV and Severe Acute Respiratory Syndrome SARS-CoV ครับ ก็ เราจะดูนะครับว่าถ้าหากว่าเป็นโรคโควิด -19 นี่ก็เป็นสาระย่อว่าโควีนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเมอร์สโรคเมอร์ส ก็เป็นเมอร์สโควีแล้วก็ซาร์สโควีนะครับก่อนหน้านี้เราเจอโรคเมอร์สโควีแล้วก็โรคซาร์สโควีนะครับ ก็ล้วนแต่เป็นโรคที่เกิดขึ้นจาก การหายใจทั้งหมดนะครับก็คือเป็นโรคที่เกิดขึ้นในปอดของเราทั้งสิ้นนะครับงั้นวันนี้เรามาศึกษาความรู้เกี่ยวกับโรคเหล่านี้นะครับ เอาอันดับแรกคือแปลให้ฟังก่อนนะครับ ไวรัสโคโรนาหรือศัพท์ย่อว่าโควี เป็นกลุ่ม ไวรัสขนาดใหญ่ ที่ก่อให้เกิดการเจ็บป่วย เริ่มต้นเรียงจาก การ เป็น เป็นไอ การเป็นหวัด เล็กๆน้อยๆธรรมดาจนกระทั่งเชื้อโรคที่รุนแรงมากขึ้นเช่น โรค MERS-CoV หรือศัพท์เต็มก็คือ Middle East Respiratory Syndrome และก็ โรค SARS-CoV หรือศัพท์เต็มก็คือ Severe Acute Respiratory Syndrome นะครับทีนี้ ศัพท์พวกนี้ก็เป็นศัพท์ที่เราควรจะ จำก็คือก็จะมีศัพท์ viruses viruses ครับถ้าเป็นเอกพจน์เราก็จะอ่านว่าไวรัสอันนี้มันเป็นพหูพจน์หลาย หลายไวรัสก็เป็น viruses นะครับ cause เป็นสาเหตุ illness การเจ็บป่วย ranging range แปลว่าเรียงลำดับนะครับ common cold cold ก็คือเป็นหวัดเป็นหวัดธรรมดา จนกระทั่งเป็นเชื้อโรคที่รุนแรง severe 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 แปลว่ารุนแรง diseases ครับ disease ตัวนี้นะครับถ้าเราตัด s ออก ก็จะเป็นเอกพจน์อ่านว่า disease disease เชื้อโรคเติม s เข้าไปเป็นพหูพจน์ เราอ่านว่า diseases diseases นะครับ such as ยก เช่น such as แปลว่าเช่นครับ Middle East Respiratory Syndrome Syndrome แปลว่าอาการครับ Syndrome คืออาการของโรค อาการของโรคที่เกิดขึ้นจาก ทางเดินหายใจ respiratory แปลว่าการหายใจนะครับ Middle East นี่ก็คือ ตะวันออกกลางตะวันออกกลางคือโรคนี้มันเกิด ในพื้นที่ตะวันออกกลางนะครับเราจึงเรียกว่าโรค MERS-CoV โรคต่อไปก็คือโรค SARS-CoV ครับ Severe Acute Respiratory Syndrome Syndrome ก็คืออาการของโรค ที่เกิดขึ้นจาก ทางเดินหายใจ ที่รุนแรง severe รุนแรง acute แปลว่าฉับพลันครับ คือมันเกิดขึ้นแบบรุนแรงและฉับพลัน severe รุนแรง acute ฉับพลัน acute ฉับพลันนะครับ ฉับพลัน นั้นอันนี้คือ ชื่อของโรคครับโรค MERS-CoV นี้เราเคยได้ยินมาแล้วนะครับโรค SARS-CoV นี่เราก็เคยได้ยินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังได้ยินโรคโค วีหรือโควิดนะครับโควิด 19 นะครับหรือโคโรนาไวรัสนะครับโคโรนาไวรัสนี่ ตอนนี้เรารู้แล้วโคโรนาไวรัส หรือ โควิด -19 ย่อมาจากอะไรก็ย่อมาจากคำนี้แหละครับเนี่ย เอาโคโรนาไวรัสคำหนึ่งแล้วก็มาต่อกับ disease เชื้อโรคคำหนึ่งครับแล้วก็ย่อเป็น โควิด -19 เข้าใจไหมครับนั้นศัพท์เต็มของโควิด -19 ก็ย่อมาจากคำว่าโคโรนาไวรัส disease นะครับเอาสองคำนี้มาต่อกันนะครับก็เป็นโควิด -19 นะครับอีกโรคหนึ่งที่เราควรจะสนใจก็คือโรคเมอร์สครับ โรคเมอร์สแน่นอนเกิดในตะวันออกกลางเกิดขึ้นจากอะไรครับแล้วจะอธิบายต่อไปนะครับ ที่รู้มาก็คือโรคเนี้ย เกิด จากอูฐครับ มันเป็นโรคที่ เกิดขึ้นในสัตว์แล้วก็ ติดมาหรือแพร่มาสู่คนครับ เป็นโรคเมอร์ส แล้วก็เป็นโรคซาร์สครับแล้วก็จะมีอธิบายต่อนะครับตอนนี้เรารู้เฉยว่า เมอร์ส ย่อมาจากอะไรเมอร์สย่อมาจากคำว่า Middle East Respiratory Syndrome โรคซาร์สย่อมาจากคำว่า Severe Acute Respiratory Syndrome นะครับโอเคครับ อีกหนึ่งสไลด์ครับต่ออีกหนึ่ง